ผู้หญิงนะลูกนะ สัมผัสตัวนี้ลูกนะ มันจะซ่านเข้าไปสู่เพราะพยามาร มันยังอยู่ในกายของพวกเราขันนี้เป็นของมารมันนะลูกนะขันนี้เป็นของมารมันลูกนะ นั่นแหละ ขันธมารมันคือปัญจขันธ์ ผู้หญิงก็มีมารครองอยู่ผู้ชายก็มีมารครองอยู่ บวชเป็นพระก็มีมารครองอยู่ บวชเป็นภิกษุณีก็มีมารครองอยู่ เห็นไหมล่ะ มาประพฤติปฏิบัติธรรมก็มีมารครองอยู่ นี่เรื่องของเรื่อง ทำให้ประพฤติปฏิบัติไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมใจ มันก็ได้แต่เปรตได้แต่ผีขึ้น อย่างนั้นทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงว่า ฉันในบาตรเป็นวัตร ท่านไม่ให้ทอดสายตาไปข้างนอก สงบเสงี่ยม เวลานั่งก็ทอดสายตาลงในบาตรนั่นแม้ยังไม่ฉันก็ทอดสายตาใส่บาตรนั่น นี่ไปงวกซ้ายงวกขวา งวกไปงวกมาก็ถือค้อนเขาที่ ค้อนก็คือสายตานั่นแหละ นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันไม่ถูกต้องตามธรรมวินัย หน้าที่ของตัวเองก็คือดูใจของตัวเองนั่นแหละ พระจึงจะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ตาสนิทลงถ้ามันยุ่งเหยิงวุ่นวายนะ นี่ขึ้นมาศาลาปั๊บตาเหล่เขาหากันแล้ว ไฟกาแห่งกามราคะมันก็เกิดที่ สายตามันก็ส่งหากันที่เปี้ยงก็หากันที่ เห็นไหมล่ะมันสิกขาลาเพศไปอยู่นั่นก็เพราะเรื่องนี้แหละ ทั้งที่งานการอื่นไม่มีอะไร มีแต่การการเดียวก็คือ ชำระศีลให้บริสุทธิ์ชำระกายให้บริสุทธิ์ชำระใจให้บริสุทธิ์มันงานเดียวเท่านั้น แค่นี้ทำไม่ได้เหรอจะเอาอะไรมา ให้บุญให้กุศลเวลาเขาที่ใส่บาตรทำบุญ พระใจมันไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะเป็นเฉพาะเพราะเพียงร่างกายโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ยิ่ง เหมือนกับ สีกากอบมันหาเรื่องพระอยู่เดี๋ยวนี้นะ แยกแยะให้ถูกนะลูกนะ สีกากอบหาเรื่องพระหรือพระหาเรื่องสีกากอบ เจ้าอย่างนี้เหรือลูกนะ มันเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านเพียงพอแล้วนั้นสมควร ไม่คือควรไม่ควรท่านจะทราบของท่านสมควรที่จะดูด่าว่ากล่าวท่านก็ดูด่าว่ากล่าว